อาจจะเอาลงหน่อนี้เลย สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทำนาพัสสาฟาร์เมอร์ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปลูกกล้วย พูดถึงวิธีการปลูกโดยการแยกหน่อค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล้วยยังมีวิธีการปลูกอีก 3 วิธีนะคะ ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงในคลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการปลูกกล้วยโดยการแยกหน่อนะคะ ก็น่าจะเป็นวิธีการปลูกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นวิธีการที่มันง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากนะคะ แต่ว่าทั้งนี้วิธีการปลูกโดยการแยกหน่อนะคะ ก็ยังสามารถแยกย่อยออกเป็นรายละเอียดได้อีกนะคะ โดยการแบ่งแยกตาม วิธีการเลือกหน่อนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือปลูกด้วยวิธีการแยกหน่อนะคะ เราก็จะต้องไปทำความรู้จักกับประเภทของหน่อกล้วยกันก่อนค่ะ ซึ่งมีถึง 4 ประเภทด้วยกันค่ะ หน่อกล้วยประเภทที่ 1 นั่นก็คือหน่อกล้วยอ่อนแบบนี้ค่ะ หน่อกล้วยอ่อนนะคะ ก็คือหน่อกล้วยที่ยังมีอายุน้อยๆอยู่นะคะ เป็นหน่อกล้วยวัยละอ่อน แบบนี้นะคะ ไม่เหมาะที่จะนำมาขยายพันธุ์นะคะ หน่อกล้วยประเภทที่2นะคะ เขาชื่อว่าหน่อกล้วยแบบใบแคบนะคะ หรือว่าหน่อกล้วยใบดาบนะคะ เรียกได้2แบบด้วยกัน จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเขาจะเกิดจาก เหง้าที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นในส่วนของ โคนของลำต้นเขาจะอยู่ลึกลงไปในดินนะคะ ใบเขาจะคลี่แบบแคบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ยังถือว่าแคบอยู่นะคะ คือถ้าต้นเล็กกว่านี้เนี่ย มันก็จะแบบเป็น แคบประมาณนี้นะคะ นี่คือหน่อใบแคบค่ะ หน่อประเภทนี้ล่ะค่ะ ที่ เหมาะกับการนำไปขยายพันธุ์นะคะ หน่อกล้วยแบบที่3นะคะ คือหน่อกล้วยแบบหน่อใบกว้างค่ะ นี่นะคะ นี่คือหน่อแบบใบกว้าง อันเนี้ยเขาเกิดจาก เหง้าที่อยู่ใกล้กับพื้นดินนะคะ มันเป็นการแตกออกมาของ ตาเหง้าที่อยู่ใกล้กับพื้นดิน เพราะฉะนั้นตอนที่เขาโตขึ้นมาโผล่พื้นดินแล้วเนี่ย เขาก็จะเนี่ยใบกว้างตั้งแต่ต้นยังเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ตื้นๆนะคะ ถ้าขุดออกนี่คือจะขุดง่ายมากเลย อย่างนี้นะคะ เรียกว่าใบกว้าง จะต่างกันได้ชัดเลยกับ แบบหน่อใบแคบนะคะ ซึ่งโคนต้นเขาจะ ใหญ่กว่าถ้าเป็นหน่อใบแคบนะคะ อันนี้คือหน่อใบกว้างเขาก็จะแบบต้นเล็กนิดเดียวอยู่เตี้ยๆแล้วก็ใบใหญ่ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้คือเป็นหน่อที่ไม่เหมาะสำหรับการนำไปขยายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อแบบใบกว้างเหมือนกันนะคะ อันนี้คือลำต้นมันจะแบบ เท่าๆกันขึ้นมาเลย แล้วก็ ใบจะเยอะใบจะกว้างแผ่ หลายๆใบเลย แล้วต้นจะเตี้ยๆดูแคระๆนะคะ 4นะคะ นั่นก็คือหน่อแก่ค่ะ หน่อแก่เนี่ยก็คือหน่อกล้วยแบบใบแคบที่เจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ มันสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะ ตรงโคนต้นเนี่ยจะต้องใหญ่ ใหญ่นะคะ แล้วก็จริงๆใบก็ยังมีความเป็นแบบ เรียวแคบอยู่เพียงแต่ว่า ต้นโตขึ้นจำนวนใบก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างนี้เรียกว่า หน่อแก่
เดี๋ยวเราจะขุด หน่ออ่อนหน่อนี้กันก่อนนะคะ วิธีการขุดนะคะดิฉัน ฟันไปที่ตรงโคนต้น แม่ก่อนเพื่อที่จะแยก เจ้าหน่อเล็กนี้นะคะ จากต้น แล้วก็งัด ขึ้นเลย หน่ออ่อนมันก็จะ ยังรากยังลงไม่ลึกมากนะคะ ก็จะขุดง่าย แล้วก็ ใช้พลั่วฟันรากให้ขาด ได้แล้วค่ะ
นี่จะเป็นหน่อใบกว้างนะคะ เอาให้หัว อ่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกทีนะคะ ระหว่างความแตกต่างของหน่อทั้ง4หน่ออ่อนค่ะ ใบแคบ หน่อใบกว้าง แล้วก็หน่อแก่ค่ะ ครบทั้ง4ประเภทของหน่อแล้วนะคะ หลุมแรกหลุมนี้นะคะฉันจะใช้ หน่อกล้วยประเภทที่4คือหน่อแก่นะคะ ปลูกลงไปก่อนนะคะ ซึ่งซ้ายขวาของหน่อเนี่ยที่เป็นพื้นที่เดิมอยู่นะคะ ก็จะเป็นหน่อกล้วยนาคซึ่งโทรมๆแล้วนะคะ แล้วก็หน่อกล้วยใหม่ ที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ อาจจะเอาลงหน่อนี้เลย นี่นะคะ ก็ไม่ได้ ลึกมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน่อกล้วยหน่อแรก เป็นการปลูกหน่อแก่นะคะ ปลูกแบบทั้งกอแบบไม่ตัด นะคะ แบบไม่ตัดต้น ปลูกทั้งใบเดิมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉัน จะเพิ่มวิธีการปลูกอีกแบบหนึ่งขึ้นมา แต่ว่าอยู่ในประเภทของหน่อกล้วยแก่นะคะ ซึ่งมันเป็นหน่อกล้วยแก่ที่ดิฉันขุดแยกแช่น้ำไว้เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ดิฉันจะ โอ้มีดกระคมมากเลย ฉันจะพวก หญ้าแห้งฟางแห้งที่มัน ย่อยสลายแล้ว ใส่รองก้นไปด้วยนะคะถ้ามันอยู่ ใกล้ๆกับพื้นที่ที่ปลูก ปลูกเสร็จไปแล้ว2ต้นนะคะก็คือต้น หน่อแก่หน่อใบกว้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ดิฉันกำลังจะปลูกหน่อใบแคบนะคะแล้วก็จุดที่เลือกก็ เลยเลือกเอาตรงบริเวณกลางกอเก่าที่มัน กอมันโทรมแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะ เลาะพวก ต้นที่มันมากเกินไปที่เป็น หน่อแก่แล้วก็เป็นหน่อใบกว้างออกนะคะ ซึ่งตรงนี้คือมันโทรมแล้วต้นมันก็จะแบบ ห่างๆกันนะคะมันก็จะกลายเป็นดินที่ว่างๆในที่สุดถ้าเราเคลียร์กอทิ้งนะคะ ก็ตรงนี้ดินมันจะร่วนซุยด้วย ขุดง่ายนะคะ ดินดีด้วย นี่ค่ะ หน่อกล้วยสุดท้าย หน่ออ่อน ฉันไม่ได้เล็มรากใดๆทั้งสิ้นนะ ปลูกเลยปลูกเพื่อที่จะเทียบดู การ เติบโตของเขา ทั้ง4ชนิดหน่อและ5แบบนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกกล้วยด้วยวิธีการแยกหน่อโดยใช้หน่อ4แบบ5วิธีด้วยกันนะคะก็คือหน่อแบบหน่ออ่อนหน่อใบแคบหน่อใบกว้างแล้วก็หน่อแก่หน่อแก่แยกออกเป็น2แบบก็คือแบบที่ตัดต้นกับไม่ตัดต้นนะคะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะคะดิฉันจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของหน่อทั้ง5แบบให้ได้ดูกันแต่ว่าในท้ายคลิปนี้นะคะจะมีหน่อบางแบบที่ดิฉันเคยลองปลูกไว้ในพื้นที่นะคะให้เห็นได้ดูภาพกันก่อนด้วยนะคะซึ่งอาจจะยังไม่ครบทั้ง4แบบ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในวิธีการปลูกนะคะ จาก1ใน5รูปแบบที่ปลูกไว้เมื่อราวๆสักปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันกี่เดือนหรือว่าเป็น1ปีแล้วนะคะ นี่ก็คือหน่อกล้วย ที่ปลูกโดยใช้แบบหน่อใบกว้างนะคะ หน่อใบกว้าง ซึ่งดิฉันน่ะปกติจะไม่ได้ใช้หน่อประเภทนี้ปลูกหรอก แต่ว่าณ ตอนนั้นเนี่ยก็คือรื้อกอกล้วยนะคะ ตัดแต่งกอกล้วย เอาหน่อที่มันเยอะเกินไปตัดทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ตัดใบแห้ง แล้วก็มันก็จะมีหน่อแก่ที่เป็นหน่อใบกว้างด้วยนะคะ ก็อยู่แล้วก็รู้สึกเสียดาย ก็ลองมาขุดหลุมปลูกดูนะคะ ก็ผลก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่ปลูกเป็นปีแล้วนะ ต้นก็ไม่ตายหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้คุณภาพนะคะเป็นต้นแคระเล็กๆแค่นั้นเองเพราะนั้นมันก็จะ ไม่ได้คุณภาพเปลืองพื้นที่แล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะมาขุดต้นนี้ทิ้งไปนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นกล้วยที่เติบโตจากหน่อแบบหน่อใบกว้างนะคะแต่ว่าเป็นหน่อใบกว้างแบบที่ต้นมันโตและเป็นหน่อแก่แล้วนะคะคือเหมือนเป็นผสมกันระหว่าง หน่อแก่ด้วยแล้วก็ใบกว้างด้วยนะคะ ก็ เราก็ยังถูก ก็คือตัดต้นทิ้งด้วยค่ะ ที่ปลูกไว้เมื่อเราๆสัก น่าจะใกล้ๆ1 ปีก็จะต้นเตี้ยละ เตี้ยยังเตี้ยอยู่เลยนะคะเพียงแต่ใบก็คือ เต็มสมบูรณ์ นี้นะคะต้นเดียวๆเลย สูง สูง สูงแล้วนะคะ จะให้ดูเทียบกับตัว ต้นเมื่อกี้นะคะก็คือสูงเท่าๆกับตัวดิฉันแล้วตอนนี้ เอาละค่ะเราอาจจะเห็นผล นะคะปลายทางของการปลูกกล้วยโดยการแยกหน่อในบาง ประเภทแล้วนะคะอาจจะยังไม่ครบ5วิธีที่นำเสนอไปนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะมีผลเป็นยังไง ตามติดไปพร้อมๆกันได้นะคะกับคลิปต่อๆไปแต่ว่าส่วนหนึ่งของคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ